สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เพื่อนๆอาจจะแปลกใจว่าทำไมเป็นเสียงผู้ชาย คือผมจะบอกว่าแป้งเขายังไม่สบายนะครับ ก็เสียงยังไม่ดีพอ ผมก็เลยมาพากย์ให้ ยังไงก็ขอให้สนุกกับคลิปนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยอยู่กับแป้งในรายการ zbing in Japan อีกแล้วนะคะ แล้วในวันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปที่ตลาดปลาอุเอโนะกันค่ะ ซึ่งตลาดนี้เนี่ยขายทั้งของสดนะคะ มีทั้งปลาสดๆ แล้วก็มีทั้งผลไม้ด้วย ซึ่งผลไม้ที่นี่เนี่ยก็มีหลายชนิดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูว่ามันเป็นยังไงค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ยก็วันนี้เนี่ยแป้งมาพร้อมกับแว่นทักไลฟ์นะคะ <laughs> นี่ก็เมื่อวานก็ไปซื้อมาก็เลยแบบเห่อนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะไปพิพิธภัณฑ์เนื้อกันค่ะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์เนื้อเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแหล่งรวมร้านดังนะคะที่ทำอาหารเกี่ยวกับเนื้อที่ดีที่สุดนะคะในญี่ปุ่นเลยก็จะเอามารวมกันไว้ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวขอเตรียมตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดปลาอุเอโนะค่ะ
ก่อนที่เราจะไปตลาดเราขอกินข้าวเติมพลังงานกันก่อน พอดีว่าตากล้องอย่างผมเนี่ยคิดถึงอาหารไทยไปหลายวันไงก็เลยมาแวะกินข้าวที่นี่ ร้านอาหารที่นี่ค่อนข้างที่จะเล็กๆ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับที่พักของเรา เราเลยแวะมากินที่นี่กัน บรรยากาศของร้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นคือให้นั่งกับพื้น เหมือนพวกสไตล์ซามูไรอะไรประมาณนั้น แต่เป็นอาหารไทยค่อนข้างที่จะแปลกดีเหมือนกัน และอาหารก็ค่อนข้างอร่อยด้วยใช่ไหมแป้ง และเราก็มาถึงตลาดอุเอโนะกันแล้ว ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่เป็นสถานที่ขายของที่ถูกมากๆ มีของที่ระลึกมากมาย ของฝากของกิน เพื่อจะซื้อกลับไปฝากเพื่อนๆได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาเดินที่นี่ ผมขอแนะนำให้มาเดินตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศมันจะค่อนข้างที่จะเป็น feel ตลาดดี เพราะว่าถ้าไปบ่ายๆเนี่ย มันจะปิดกันหมดแล้ว ส่วนร้านขายผลไม้ที่ญี่ปุ่นนี่ค่อนข้างที่จะแปลกอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะนิยมยืนกินกันหน้าร้านแล้วก็เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เขาจะไม่เดินกินเหมือนบ้านเราที่เดินไปกินไป ก็ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบด้วยนะ และอีกไม่กี่วันพวกเราก็จะได้กลับไทยแล้ว เราเลยปล่อยให้แป้งเนี่ยช้อปปิ้งซื้อของฝากกลับบ้านก่อนละกันนะครับโอ้โห ซื้อมาซะเยอะเชียว
และที่ตลาดอุเอโนะนะคะ ก็จะมีที่ซื้อของฝากนะคะ พวกขนมอะไรเนี่ยก็ถูกมากๆเลยค่ะ ใครมาเนี่ยก็อย่าลืมมาซื้อของฝากกันนะ นี่มันเหมือนไอติมอ่ะ มันน่าจะเป็นแบบไอติมบ้าง
คิดแคทที่เนี่ยค่อนข้างที่จะถูกกว่าไทย นี่แถมยังลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่า แล้วก็มาถึงมื้อเที่ยงของเราแล้ว
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านเนื้อย่างนั่นเอง แต่ว่าเราเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราว่าจะไปพิพิธภัณฑ์เนื้อใช่ไหมแต่ว่าดูจากราคาแล้วก็ระยะเวลาแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะนานแล้วก็ไปแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะ เราเลยมากินเนื้อกันที่นี่ค่ะ ตลาดอุเอโนะนั่นเองค่ะ ก็จะมีร้านเนื้ออยู่ร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาก็จะเหมือนแบบเป็นชาบูชาบูอย่างนี้นะคะ ก็จะมีย่างเนื้อ ซึ่งเมนูที่สรรหามานะคะ ก็จะเป็นเนื้อเนื้อวัวนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหมู และไก่ ก็ยังไงเดี๋ยวเรามาลองปิ้งกันดูเลยดีกว่า
และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือรูปปั้นหมาฮาจิโกะหมาผู้ซื่อสัตย์ที่นักท่องเที่ยวมักจะมาถ่ายรูปเป็นที่นิยมกัน ตั้งอยู่ที่ย่านชิบุย่า บริเวณใกล้เคียงนี่ก็จะมีถนนห้าแยกที่โด่งดัง จนหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่องยังเอา location ตรงนี้เอาไปใช้ อื้อหือ หลังจากที่แป้งเดินข้ามถนนห้าแยกจนเผาผลาญ burn แคลอรี่มามากแล้ว นางก็อ้างว่าจะขอไปกินไอติมนะครับ
ตอนนี้นะคะเรามากินไอติมนะคะแล้วก็เป็นแพนเค้กด้วยที่ย่านของชิบุย่ากันนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยก็จะมีหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแพนเค้กนะคะแล้วก็จะเป็นเครปเย็นนะคะแล้วก็จะเป็นไอติมด้วยแล้วก็จะมีพวกน้ำปั่นอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยก็ถือว่าฮิตมากๆเลยที่ร้านนี้นี่มาดูกัน ก็ที่แป้งสั่งนะคะก็จะเป็นเครปแล้วก็ห่อกับผลไม้นะคะ นี่ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเครปเย็นด้วยเดี๋ยวเราจะมาลองชิมอันนี้ดู ข้างในเนี่ยก็จะเป็นกล้วยนะคะ ซึ่งจะบอกว่ากล้วยของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะแปลกๆกว่ากล้วยไทยตรงมันจะไม่หวานนะคะ แต่ว่ามันจะหอมๆอืม เอามากินกับเครป อืม เข้ากันดีนะ แบบเครปกับ ไอเนี้ยกล้วยอ่ะแล้วก็มีพวกแบบว่า เมลอนอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ เมลอนสาลี่แอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยเออ อืม ลูกพีช ลองกินไอติม อืม อร่อยมาก ไงวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย